ครับ
ผมมีตำหนิที่ตัวไหมมีตรงส่วนไหน
จะเป็นคนที่มีไฝเยอะครับมีไฝด้านหลังครับ
ไฟด้านหลัง
ครับ
ตรงไหนครับ
ถ้าเอื้อมขึ้นมาด้านหลัง
ก็ต้องให้กล้องดูอะเพราะผมไม่แน่ใจ ผมมีไฟให้ทีมงานช่วยหน่อย
ต้องดูครับ
มีไฟว่าที่มีไฟไหมเอ่ย มีไหมมีไหม มันไม่มีนะผมมีไฟเหรอด้านหลังมีป่ะ มีป่ะ มีป่ะฮะ เอามีด้วยเหรอ
มีครับ
ตรงไหนอะตรงไหน
ตรงนี้เลยครับครับนี่คือไฝนะครับ
ไหน อ๋อเหรอ
โอ้มี2 เม็ดครับ
โอ้
ครับผม
เพิ่งรู้ว่ามีไฟอยู่ด้านหลังตัวเอง
ในวันเดือนปีเกิดของเขาก็เป็นดวงดาวของดาวจรคือตอนเด็กเนี่ยเกิดบ้านอีกหลังมาอยู่อีกหลังและย้ายอยู่อีกที่ อยู่บ้านมาแล้วมากกว่า3หลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินทางตลอด
ช่วงวันนี้และเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์อะไรในชีวิตผมที่มันน่าสนใจที่คุณพอจะมองเห็นไหมเกี่ยวกับตัวผม
ครับ ถ้าช่วงที่ผ่านมา ได้ไปคุยกับคนคนหนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะ มีการโต้แย้งกันครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อ ประกันผมแน่เลยอ่ะ เมื่อวานนี้คุยกับประกัน
ในตำแหน่งเนี่ยจริงๆในตำแหน่งของฮวงจุ้ยเนี่ยมีฮวงจุ้ยภายนอกฮวงจุ้ยภายในมีตำแหน่งของเสือขาวมังกรเขียวสันหลังมังกร
ค่ะ
ตำแหน่งหงไฟตำแหน่งเต่าเรือนตำแหน่งทรัพย์ตำแหน่งอำนาจตรงนี้สำคัญนะครับสมมติว่าตำแหน่งทรัพย์เนี่ยเราวางรองเท้าหรือถังขยะเนี่ย
อา
ทำให้เงินทองติดขัดแต่ถ้าเกิดว่าเราวางสิ่งที่ดูดทรัพย์ได้เช่นตู้เซฟกระปุกออมสินแบบนี้ครับเงินทองก็จะเข้าได้
ค่ะ
ในตำแหน่งอำนาจก็สำคัญเช่นกัน
ค่ะ
ถ้าเรานั่งตรงนี้หรือนอนตรงนี้ครับเราจะเป็นคนที่มีอำนาจนะครับในการคุยการเจรจาแต่สำหรับบ้านนะครับบ้านหลังไหนที่ประตูมันตรงกันเวลาเงินเข้ามันก็จะรั่วหมดหรือไม่ก็ทำให้คนเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้
พอจะเห็นไหมฮะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของวูดดี้เนี่ย จะในเกิดมาคุยเนี่ยที่น่าจะเป็นใคร ผู้หญิง
ใช่
สวยด้วย
ครับผิวขาวรู้สึกว่าน้ำหนักจะลดลงไปนิดนึงเพราะว่าทำงานเยอะครับช่วงนี้
โอ้